สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนนะครับผมวรกิจแก้วครับ
ผมสะสมพระประเสริฐครับ
ครับในสาย A ก็คงจะได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่านัดแรกของเกมแข่งขันนั้นจะเป็นอย่างไรคราวนี้วันนี้มาอยู่ที่สาย
ครับ
B บ้างและเป็น สายที่เชื่อว่าแฟนบอลนั้นคงอยากที่จะให้2ทีมใหญ่ยักษ์ นะครับสเปนกับฮอลแลนด์เนี่ยผ่านเข้ารอบไปให้ได้แต่ว่าทั้งสองทีมนั้นต้องมาเจอกันซะก่อนในนัดแรก
ใช่ คือกลุ่มเนี้ย
ครับ
วาสนาน้อยไปหน่อย ตรงที่ว่าโอเค มาเจอกันก่อนเวลา
ครับ
ในขณะเดียวกัน ถ้าผิดพลาดด้วยตัวเลขไม่ว่า1หรือ2
อ่า
ก็จะไปเจอกับบราซิล
ใช่
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจแล้วก็ ทางสองทีมเนี่ยแฟนค่อนข้างเยอะนะ
อืม ครับ
ทั้งสเปนแล้วก็ทั้งฮอลแลนด์นะฮะ
คือมันมีโอกาสที่ทีมใดทีมหนึ่งอาจจะนะครับไม่ผ่านรอบสอง
อืม
นะฮะถ้าหากว่าต้องไปเจอกับบราซิลแต่มันก็ไม่แน่นะไปเจอบราซิลเจ้าภาพจริงๆแล้วมันก็ยังมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่
สเปนนั้นมาในฐานะที่เป็นแชมป์เก่านะฮะแล้วก็เป็นแชมป์ฟุตบอลยุโรปมาเจอกับฮอลแลนด์ที่เป็นคู่ชิงชนะเลิศเมื่อ4ปีที่แล้วซึ่ง 4ปีที่แล้วเชื่อว่าแฟนบอลเองก็คงจะยังจำกันได้ในหลายๆเหตุการณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวะยิงประตูของอันเดรสอิเนสตาที่ทำให้สเปนนั้นครองแชมป์ในการแข่งขันฟุตบอลโลกเมื่อ4ปีที่ผ่านมาได้สำเร็จ
อืม ใช่ อืม อืม
ก็ คราวนี้มาเจอกันในสภาพที่ตัวผู้เล่นของสเปนอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย
ก็มีหน้าเสืออยู่ประมาณขนาดนี้
นะ
แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์
แต่กับฮอลแลนด์เนี่ยผมมองว่ามีการเปลี่ยน
โอ้ เยอะ
โครงสร้างของทีมค่อนข้างเยอะ
เยอะมากเพราะว่าโอเคกองหลังนี่เรียกว่า
โดยเฉพาะกองหลัง
เกือบจะเป็นผู้เล่นที่เราไม่คุ้นเลย
อืม ใช่
ไม่คุ้นเลยก็มีแค่ดาลีบินเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
ที่ยังพอวนเวียนรอนฟลาที่อยู่แอสตันวิลล่า
รอนฟลาอ่า ครับ
นอกนั้นก็อยู่ ในฮอลแลนด์ทั้งนั้น
ครับ
นะครับจะมีแค่ พอลเฟอร์ฮาร์กที่อยู่กับเอาบวกนะครับนอกนั้นก็เรียกได้ว่า
อือฮึ
อาจจะบอกว่าไม่แกะกล่องนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผู้เล่นในกลุ่มเกมลุกโอเคยังโชคดีที่ผู้เล่นในกลุ่มเกมลุกยังพอมีฝากผีฝากไข้ได้นะครับนะฮะอารินเป็นจะจี๊ดจ๊าดเหมือน4 ปีไหม
ใช่ อือฮึ ใช่ อืม อ่า
นะครับพิษของบาเยิร์นมิวนิกจะเล่นงาน อาร์เยน ร็อบเบนหรือเปล่าคืออย่าลืมว่า
<laughs>
พอฟุตบอลที่มาเป็นเชิดหน้าชูตาอย่างบาเยิร์นมิวนิกของเยอรมันเนี่ย
ครับ
มันรวมบรรดาซุปเปอร์สตาร์มาอยู่ด้วยกันแล้ว
อืม
อาร์เยน ร็อบเบนโด่งดังทำให้บาเยิร์นมิวนิกโด่งดังแบบชัดเจน
อ่า
ในขณะเดียวกันพอบาเยิร์นตกร็อบเบนจะตกด้วยหรือเปล่า
อืม
อันนี้น่าสนใจ
อันหนึ่งที่ ฮอลแลนด์เองมักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์และถูกพูดถึงอยู่เสมอก็คือเรื่องของทีมสปิริต
อือฮึ
ที่มักจะไม่ค่อยจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวอะไรกันต่างๆแต่ว่าเมื่อ4ปีที่ผ่านมานั้นปัญหานี้ดูเหมือนว่าจะไม่เกิดขึ้นนะฮะมาคราวนี้ก็เชื่อว่าคงจะไม่เกิดขึ้นนะฮะ
อืม ใช่ อืม
นักเตะแกนหลักๆอย่างที่คุณสมบอก โดยเฉพาะยิ่งในแดนกลางก็ยังคงเป็นไนเจลเดยอง
อ่า
เวสลีย์ชไนเดอร์นะฮะอาเยนร็อบเบนอะไรพวกนี้
ครับ โจนาธานเดอกุสมันพวกนี้ยังคงอยู่
คืออายุมันเพิ่มขึ้น
ใช่
ตรงนี้
มีผลเลย
มันต้องมีผลแน่
เวสลีย์ ชไนเดอร์
ครับ
เริ่มมีความเชื่องช้านะครับกับที่ไปเล่นกับกาลาตาสลายซึ่งถือว่า
ครับ อืม
เห็นชัดเจนว่าด้วยอายุไขแล้ว
ครับ อืม
เรื่องความเฉียบแหลมในการเปิดบอลแทบจะ
มันลดลงมาเยอะ
ลดลงมาเยอะมาก แล้วที่สำคัญคือ หน้าเสือณเวลานี้ผมมองว่าพวกเขาเองฟันเกาอาจจะมองว่าชไนเดอร์เป็น playmaker หรือเปล่า
อ่า
หรือจะเป็นแค่ตัวประกอบตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นแต่ก่อนคือเวสลีย์
อ่า
ชไนเดอร์เนี่ยคือเป็นคนที่สามารถ create ทุกอย่างได้แต่อย่าลืมว่าณเวลานี้มันไม่ใช่แล้ว
ครับใช่ อืม
นะครับเพราะมันก็ต้องเปลี่ยนบทบาทเพื่อทำให้ทีมนั้นมันไปได้
ครับ
นะครับ
มันอาจจะต้องมาพึ่งอาเยนร็อบเบนมากขึ้น
ใช่คือตอนนี้มีข่าวเหมือนกันว่าทางด้านฟันเกาอาจจะเปลี่ยนไปเล่น3เซนเตอร์แบ็ก
นะฮะ อ่า
นะครับก็5มิดฟิลด์เพื่อ
ครับ
ที่พยุงสถานการณ์ของ เวสลีย์ ชไนเดอร์ด้วย
อ่า
คือถ้าชไนเดอร์เล่นเป็นแค่ตัว maker คนเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้ความเหนื่อยล้าของชไนเดอร์เนี่ยส่งผลต่อเกมของฮอลแลนด์
อืม
ก็ต้องดูว่าในเกมนี้เขาจะเปลี่ยนอย่างที่เขาคิดไหม
ครับ
เพราะที่ผ่านมาในการเกมอุ่นเครื่องก็ยังไม่เห็น
อ่า อืม
นะฮะ
ก็จริงๆแล้วในช่วงอุ่นเครื่องล่าสุดของฮอลแลนด์เองก็ยังใช้กองหลังสี่คน
ใช่
ยังใช้กองหลังสี่คนอยู่เหมือนเดิม
คือเหมือนข่าวลวงแต่ว่าจริงๆแล้วโดยทรงผมว่าฮอลแลนด์ไม่สามารถกลืนน้ำลายตัวเองได้
ครับ อืม
เพราะฮอลแลนด์คือ total football คือเป็นเจ้าตำรับทีมหนึ่งเหมือนกันที่เล่น
ครับ อ่า
ในระดับ4เซนเตอร์แบ็กมาตลอดนะฮะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับกับเกมในนัดแรกที่ทางหลุยส์ฟานกัลนั้นจะทำให้ฮอลแลนด์นั้นคืออย่างน้อยต้องมีแต้ม
อืม
ในเกมนัดนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผู้เล่นที่จะเลือกลงสนามไปนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะทีนี้มาว่าถึงทีมชาติสเปนที่เราเคยคุยกันไว้ว่าตัวผู้เล่นก็แทบจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายจากเมื่อ4ปีที่แล้วที่สามารถคว้าตำแหน่งแชมป์ฟุตบอลโลกมาได้ตัวหลักก็ยังอยู่
อืม ครับ อืม แต่ ใช่แต่ว่าทรงของสเปนก็คือสเปน
นะ ครับ
ความน่ากลัวตั้งแต่ในแดนมิดฟิลด์เนี่ย
อืม
มันทำให้พวกเขาถูก กล่าวขวัญกันมากว่าเป็นทีมที่มีอัตราการครองบอล
ครับ อืม
โอ้จะบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็ว่าได้
ครับ
นะครับอาจจะมีบราซิล สอดแทรกมาบ้าง
อืม
ซึ่งก็เป็นคลาสที่มันระดับโลกเพราะฉะนั้น สิ่งที่แปลกใหม่ นั่นก็คือดิเอโก้คอสตา
ครับ
มาเติมเต็มได้หรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าคอสตาเลือกที่จะมาสเปน
อ่า ครับ
เพราะว่าหากินที่สเปนแหละก็ถือว่าเลือกเก่ง
ใช่ อืม
เลือกเก่งถ้าเลือกบราซิลอาจจะไม่ได้กลับไปนะฮะ
อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้เล่นฟุตบอลโลกนะฮะ
<laughs> ใช่เพราะว่าอย่าลืมว่าคอสตาปีนี้เป็นปีที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นมาก
ครับ
กังวลแค่อาการบาดเจ็บในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ย
อืม ใช่ อืม
จะทำให้เขาโทรมลงหรือเปล่าอย่าลืมว่า
อืม
ดิโอโกคอสตาคือหนึ่งในศูนย์หน้าที่มีความแปลก
อืม
ที่สเปนไม่เคยมี
อ่า
เพราะฉะนั้นจะเป็นจิ๊กซอว์ที่จะทำให้สเปนกลับมา ขวิดชาวบ้านชาวช่องเขา
อืม
อย่างที่เคยทำได้หรือเปล่า
แต่มีคนพูดกันว่าสเปนในช่วงหลังๆมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะครองบอลเยอะครองบอลได้แต่ว่ามันเป็นการครองบอลโดยที่
สวยแต่รูปนะ
เป็นการครองบอลโดยที่ เขาเรียกว่าเป้าหมายเลื่อนลอย
ครับ
ไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนเท่าไหร่ในการที่จะทำเกมรุกเข้าใส่คู่ต่อสู้
คือมันเป็น
เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ประสิทธิภาพลดลงไป
tactical ด้วยส่วนหนึ่งว่าโอเคการที่ละลายพลังงานของคู่ต่อสู้เป็นงานหลักก่อน
อืม อืม อ่า ใช่
การที่เอาบอลไว้ในทีมตัวเองเนี่ยมันเป็นทุกทีมในโลกอยากเล่นแบบนี้
อ่า อยากเล่น
อยากเล่นแต่เผอิญว่า บางทีผลการแข่งขันเนี่ย
อืม
มันถ้าคนดูจริงๆมันรำคาญ
อ่า
ต่อไปต่อมาต่อไปต่อมาแล้วไม่ยิงพอไม่ยิงปุ๊บความเหนื่อยล้าของตัวเองก็มีอย่าลืมว่าการมีลูกบอลกับไม่มีลูกบอลเหนื่อยล้าต่างกันทีนี้โอเคคุณอาจจะเหนื่อยล้าน้อยกว่าแต่คุณต้องใช้คนไปลุกมากขึ้น
อ่า ใช่ อืม ใช่ ต่างกันใช่ อ่าฮะ
ในขณะเดียวกันพื้นที่หลัง back four นี่คือเป็นจุดหนึ่งที่สเปนผมไม่แน่ใจว่าแก้ไขได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่า
อ่า
ทุกวันนี้ก็ยังใช้เกลาปิเก้ใช้ซิเกลลามอส
อ่า ครับ
สองคนนี้ก็ยังคงยืนอยู่
อืม ครับ
ในเดียวกัน ฟูลแบ็กสองข้างณเวลานี้ผมมองว่าฮวนฟานกับทางด้านของจอร์ดี้อัลบ้าเป็นอีกหนึ่งสองคนที่สามารถเล่นเกมรุกได้ดี
อ่า ครับ
แต่เป็นห่วงแค่หลัง back four นี่แหละ
อ่า
พื้นที่เยอะเกมโต้กลับคู่ต่อสู้มักจะเล่นงานดูอย่างบาซ่า
อืม อ่าฮะ
ชัดเจนโครงทีมของสเปนคือบาซ่าเปิดพื้นที่ปุ๊บโดนสวนตูมโดนสวนตูมมีเป๋ตลอดนะ
อ่า ครับ อ่า อ่าอันนั้นก็คือปัญหาหนึ่งนะฮะแต่ว่าอย่างที่เมื่อสักครู่คุณสมได้บอกไว้การมาของดีโก้คอสตามันอาจจะทำให้เป้าหมายในการเล่นในการเล่นเกมรุกของสเปนนั้นมันอาจจะมีเพิ่มขึ้นมา
ใช่ ผมก็เลยบอกว่าถ้านึกภาพไม่ออกนึกภาพตอนบาซ่าที่เล่นกับแอตมาดริด
อ่า
ที่แบบประเภทแบบขึงทั้งหมดแต่สุดท้ายโยนเข้าไปศูนย์หน้าตัวทุกลูกหมา ไม่ได้
<laughs> อ่าใช่
มันไม่ได้แค่นี้พอมีคอสซ่าปุ๊บทุกอย่างเอาละอาวุธการโจมตีไม่ว่าจะเป็นearly
อ่า
crossing late cross
อ่า ครับ
cut back ทุกอย่าง
มันอาจจะทำได้หมด
มันทำได้หมดเพราะฉะนั้นมันครบรูปแบบในการเกมรุกเพราะฉะนั้น
อ่า ครับ
คอสซ่าคือประเด็นที่จะต้องพูดตลอดเวลาว่า
อ่า
ถ้าคอสซ่าสมบูรณ์สเปนจะกลับมาไหม
ครับ แต่เฟอร์นันโด ตอเรสยังพึ่งพาได้ ไม่ถึงกับเต็มที่
ผมมองว่าตอเรสกับชิชาเรโต้เนี่ย ภาพเหมือนกัน
คล้ายกัน
ตรงที่ว่าในสโมสรก็โอ้โหยิงกระปิดกระปอยความมั่นใจของนักเตะเอง
อ่า
จะกลับมามากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เพื่อนร่วมทีมว่า
ครับ
จะบิ้วแบบไหน
อ่า
คือถ้าตอเรสลงสนามผมว่า เซียน W88 ก็บอกโอ้ย
ยิ้มชอบใจ อยู่ฝั่งตรงข้าม
คือบางอย่างเรารู้ว่าโอเคนักบอลถ้าเมื่อไหร่หมดความมั่นใจปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้พวกเขาเนี่ย
เออ
ไม่กล้าส่งบอลให้เพื่อน
ใช่
ส่งแล้วเสียส่งแล้วเสียทุกอย่างมันพังหมด
อ่า อ่าฮะ
ถ้าคอซ่าลงแล้วเจ็บตั้งแต่เกมแรกผมก็เชื่อว่าทางด้านของพินเซ่เดบอสเก้ไม่กล้าที่จะเสี่ยงใช้คอสต้าหนักประเภทนั้น
อืม อ่า ก็อาจจะต้องถ้าคอสตาเจ็บก็อาจจะต้องวนกลับมาเล่นระบบเดิมที่เคยใช้เมื่อ4 ปีที่แล้ว
ผมกลับมองว่าเดวิดย่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีโอกาสที่จะลงสนาม
อืม ครับ
ให้กับสเปน
ก็เป็นไปได้เพราะว่าในนัดล่าสุดที่เอาชนะเอลซัลวาดอร์มา 2-0 เดวิย่าเองก็เป็นคนยิงคนเดียวทั้ง 2 ประตูให้กับทีมชาติสเปนนะครับซึ่ง
ใช่
11 คน ในนัดอุ่นเครื่องล่าสุดของสเปนก็อย่างที่คุณสะสมบอกไปนะแนวรับมันก็เปลี่ยนแค่ไม่มีเคราร์ดปิเก้
อืม
เอาคาบี้มาร์ติเนสลงไปเล่นจับคู่กับเซร์คิโอรามอสแดนกลาง
อ่า อืม
จริงๆแล้วแดนกลางผมว่าสเปนนี่เลือกใช้ใครก็ได้นะ
โอ้จิ้มเอาเลยหลับตาเลยหลับตาเลยนี่ยังมีเชส
นะเออ
ฟาเบรกัสมีฮวนมาต้า
เออ ใช่
มี ซานติกอโซล่า
อ่าฮะ
มีดาบิดซิลบา
อ่า
ซึ่งแต่ละคนคือคนที่ครองบอลเก่งทั้งนั้นนะฮะ
ใช่ นะฮะแล้วมีโกเก้นะดาวรุ่งที่แจ้งเกิดมาจากช่วงการแข่งขันฟุตบอลยูโร
อืม
2012 ที่ผ่านมานะฮะ
ใช่
แล้วยังมีเปโดร โรดริเกส
ฮะ
อันนี้คือนี่คือตัวผู้เล่นที่คาดกันว่าน่าจะมีโอกาสได้ลงสนามของทางทีมชาติสเปนคงจะไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้มากสักเท่าไหร่นัก
ใช่
นะฮะในขณะที่ของเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นะถ้าเอ่ยชื่อกองหลังไปเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนฮอลแลนด์คงสะดุ้ง เพราะว่าอาจจะบอกว่าอ้าวใครเหรอ
ใคร
นะฮะ ที่คุ้นๆหน่อยก็อาจจะเป็นรอนฟลาเนี่ยฮะที่เราคุยกันถึงไปนะฮะแล้วก็มีทาง
อ่า ดาริบิน
สเตฟานเดอฟรายนะฮะมีอันนี้ที่พอจะคุ้นๆนะฮะแต่ที่เหลือนะฮะมีทาง
อ่า
แค่มาตินบูโน่มาตินส์นี่ก็อาจจะพอคุ้นๆกันอยู่บ้างนะฮะแล้วก็มีจานมาร์ทนี่อันนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักสักเท่าไหร่นักนะฮะ
อืม โจเอลเฟลมันจากอาแจ็กนี่ก็เป็นใครแต่ก็ต้องดูเนื้องานว่าฟังเกาจะทำนักเตะเหล่านี้ให้กลับมาเป็นที่เชื่อมั่น
อ่า ครับ ฮะ ครับ ครับ อือฮึอืม
ได้หรือเปล่าเพราะว่า อย่าลืมว่า ฮอลแลนด์ ยังเป็นทีมที่อาภัพเรื่องเกมรับตลอด
อ่า
นะฮะคือเป็นเกมรุกที่ดี
ใช่ ใช่
สวยงามไล่นู่นตั้งแต่ยุคนู่นแล้วกิงกองเลย
อืม อ่า
นะครับ
รุดกุลิต
ลุยกุลิตอะไรเงี้ยมาพวกเนี้ย
มาโก้วันบัสเทนแฟรงค์ไรการ์ด
คือสามฐานเสือจริงแต่เกมรับยังคงเป็นปัญหาสำหรับฮอลแลนด์ทุกยุคทุกสมัยเหมือนกัน
อ่า ครับแล้วมาปีนี้กับตัวผู้เล่นชุดนี้นะครับโอเคละแดนกลาง
อ่า
นะฮะอย่างที่คุณสะสมบอกไปบลินนะฮะเดจอง
อืม
นะฮะแล้วก็ยังมีเรไลเฟอร์นะฮะ
อ่า
เกมรุกเป็นรูบินฟันเพอร์ซี่นะครับเวสซี่ชไนเดอร์แล้วก็ไอเอนโรเบนคือเกม
อืม เดอะเขายังอยู่เลยนะ
ยังอยู่ <laughs> คือกองหน้าเกมรุกเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแต่เกมรับเนี่ยในเจเรยองที่เป็นตัวตัดเกม
อ่า ใช่
มันก็ไม่
อ่า
แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะผมว่า
ยังถือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมที่โฉงฉางอยู่คือบางจังหวะก็เล่นแรงซะจนเกินเหตุ
อ่า ไม่จำเป็นเหมือนนัดชิงชนะเลิศ4
นะครับใช่
ปีที่แล้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นโอเคในหน้าเสือจริงๆเนี่ยผมว่าโจนาธานเดอะคุสแมนก็ยังพอไหว
อ่า
ยังพอไหวแต่ว่าที่ผมชอบใจนะจริงๆบางทีมน่าจะขอยืมได้เนาะ
อืม อ่า
ผู้รักษาประตู เชื่อใจได้หมด3คน
<laughs> เออ
นะซิลเลสเตนเลยแล้วก็มิเชลวอร์ม
เออ ดิชวอมทีมครูอ่า
ทอม ทีมครูพวกนี้ 3คนนี่คือโอ้โหปอนนี่คือเท่ากัน
ครับ
เลือกใครก็ได้เหมือนกันนะฮะ
อืมครับก็ดูแล้วรูปเกม ผมก็ยังคิดว่าสเปนเนี่ยน่าจะครองบอลได้เหนือกว่า
ขึง ผมใช้ว่าขึงแล้วกันเพียงแต่ว่ารูปแบบการเข้าทำของสเปนเนี่ยจะหลากหลาย
อ่า นะ อ่า
พอที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแผงรับของฮอลแลนด์ที่ก็อย่างที่บอกคือเขาเล่นในยุโรปอยู่แล้วเขาสามารถที่จะอ่านว่าสเปนเล่นแบบไหน
อืม ครับ อืม
แล้วสเปนเล่นทุกเกมก็คือ pattern เหมือนกัน
เหมือนเดิม
นะครับก็คือโอเคถ้าเมื่อไหร่มาขึงเหมือนจะบอกว่า ถ้าเอาแอตมาดริด tactical แอตมาดริดของซิโมเน่มาเล่น
อ่า ครับ
ลองมากองตรงหน้าปากประตูสิ
อ่า
จะดูที่ว่าสเปนจะมีทีท่าแบบไหน
อ่า
นะในขณะเดียวกันเกมโต้กลับถ้าล็อบเบน ยังบล็อกถึงบล็อกได้นะจากเขตโทษถึงเขตโทษได้เนี่ยผมว่าทางด้านของสเปนก็เหนื่อยเคยไล่กวดกันมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าล็อบเบนสามารถที่จะขยายเกมรับหรือว่าฉีกเกมรับของสเปนได้ปัญหาก็มาเยือนสเปนเหมือนกัน
อ่า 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 อืม ใช่ผมก็ยังมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกมรุกของทางฮอลแลนด์ทั้งไอเยนโรเบนและถ้าหากว่าโรบินฟานเพอร์ซี่
ฮะ สมบูรณ์ผมใช้คำนี้นะ
สมบูรณ์ 100%สมบูรณ์100%ผมว่ามันจะทำให้แนวรับของสเปนก็มีปัญหาได้ด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าถึงท้ายที่สุดแล้วนะครับผมยังมีความคิดว่าเกมคู่นี้ น่าจะกินกันไม่ลง
ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะเหตุผลคือผมยังย้ำว่า ทุกครั้งที่มาเจอกันที่ W88 เนี่ย
อ่า
เกมนัดแรก
อ่า
เล่นยาก
อ่า
มันคือแพ้นี่แทบจะแฮกกระเป๋านะ
อ่า
คือแพ้เกมแรกนี่โอ้โหเรียกว่า โอกาสที่จะกลับบ้านสูงมากเพราะว่า
อ่า
อย่าลืมพี่หัวผมก็ยังเชื่อว่าการหัวกันในฟุตบอลโลกมันมีแต่ไม่ได้หัวหมายถึงว่าล้มบอลนะเพียงแต่ว่าเล่นตามแท็กติก
อ่า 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 คือ เขามองไปถึงอนาคต
ใช่
ว่าควรจะเล่นแบบนี้เพื่อที่จะ ไปเจอกับใครในอนาคตต่อไป
ใช่เพราะอย่าลืมว่าถ้า ก็ไม่มีใครอยากจะเอา2ทีมนี้เข้าไปหรอก
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเขี่ยซะตอนนี้
อ่า
ก็ดีกว่าเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเสมอมีไหมมี
อ่า
แต่โอกาสถ้าฟันจริงๆผมว่าสเปนมีโอกาสเพราะว่าผมซื้อคอสต้านะ
อ่า
ถ้าคอสต้าลงนะโอกาสที่สเปนชนะมีสูง
ก็มีความเป็นไปได้นะฮะอย่างที่คุณสะสมบอกก็คือผมมองว่าอาจจะเป็นไปได้อย่างที่คุณสะสมพูดด้วยเหมือนกันว่าคือมันอาจมีการหัวแต่ไม่ใช่เป็นการหัวเพื่อเป็นการล้มบอลอย่างที่ว่าแต่ว่าเป็นการคือเสมอเอาไว้แล้วเดี๋ยวไปไล่ทุบเด็ก
อืม
อีกสองนัดที่เหลือส่วนใครจะเป็นที่หนึ่งที่สองมันอยู่ที่ว่าคุณจะยิงใครได้มากกว่ากัน
ถูกต้อง แต่ไม่ถึงกับเล่นไปกระพริบตาไปนะไม่ใช่
ไม่มีไม่มีไม่มีนะฮะคือถ้ามันมีโอกาสที่ชนะเขาก็ต้องชนะแหละ
ไม่ใช่ เขาต้องเอาเพียงแต่ว่า
อ่า
เล่นเล่นเพื่อรู้สึกว่าประคองหนึ่งแต้มไม่เสียหายสำหรับคู่นี้นะ
อ่า อืมครับก็ เรียกว่ามีโอกาสในการที่จะเสมอกันค่อนข้างสูงแต่ถ้า
ครับ
ทีมที่จะชนะคุณสมเลือกสเปน
สเปนครับ
นะผมไว้ใจฟันเปอร์ซี่กับอาเยนร็อบเบน
ไอ้ยา
ขออนุญาตนะฮะถึงแม้ว่าเกม
เอา คุณเด็กแมนยูใช่ไหม
<laughs> ถึงแม้ว่าเกมรับอาจจะไม่ดีแต่
<laughs> อ่า
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคู่ที่2ของการแข่งขันในสาย
อ่า
B สวัสดีครับ
สวัสดีครับ